สู่การเรียน วิชาพุทธประวัติต่อ เราก็ได้ฟังมาแล้วเนาะ ได้ฟังมาแล้วเกี่ยวกับ ปัจฉิมโพธิการ การ ส่วนภาคท้ายการส่วนภาคท้าย พุทธประวัติก็เข้าสู่การเสด็จดับขันธปรินิพพาน ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์พระเจ้า ก็ ตั้งแต่เนาะตั้งแต่ ก็วาระสุดท้ายนะก็ ในช่วงแรกๆเนาะก็ก่อนที่จะปลงอายุสังขารเนาะปลงอายุสังขาร ก็พระพุทธเจ้าก็ประทับอยู่จำพรรษาณบ้านเวฬุวคามเมืองไผ่สาลี แคว้นวัชชีในพรรษานั้นก็ ทรงประชวรด้วย โรคปักคันธาธิกาพาธ จนเกือบปรินิพพานแต่ก็ทรงอดทนด้วยอธิวสนคันติ อธิวสนคันติ แล้วก็ทรงปรารภธรรมปรารภธรรม เพื่อเตือนสติพระอานนท์เพื่อเตือนสติพระอานนท์ว่า ดูกรอานนท์บัดนี้ตถาคตแก่เฒ่า ผ่านวัยหนุ่มมาแล้วมีอายุ ถึง80 ปีแล้วก็เหมือนเกวียนเก่า คร่ำคร่าอาศัยอยู่ ได้ ก็ต้องมีไม้ค้ำพอใช้งานได้บ้างตถาคตก็อาศัย สมาธิภาวนา เหมือนกัน จึงทำให้อัตภาพร่างกายดำรงอยู่ได้ นอกจากนั้นก็ทรงทำนิมิตโอกาสเพื่อเตือนสติให้พระอานนท์ได้ทูลให้พระองค์อยู่ดำรงต่อชั่วกัปชั่วกัลป์ ก็ทำนิมิต แต่ก็ตรัสอย่างเช่นตรัสบอก ที่ประทับอยู่ที่ปาวานเจดีย์แล้วก็มีพระอานนท์ผู้ติดตามแล้วก็ได้ทำนิมิตโอกาสเตือนพระอานนท์นะบอกเตือนสติพระอานนท์ว่าอานนท์เมืองไผ่สาลีนี้เป็นสถานที่รื่นรมย์มีทัศนียภาพที่สวยงาม มีทั้งปาวานเจดีย์และโคตมเจดีย์ ถ้าบุคคลได้เจริญอิทธิบาทสี่ และมีความปรารถนานะก็จะมีชีวิตอยู่ตลอดชั่วกัปชั่วกัลป์ หรือมากกว่านั้นย่อมสามารถทำได้เป็นการเตือนสติพระอานนท์แต่อานนท์ก็ไม่มีสติปัญญาที่จะรู้ทันความประสงค์ของพระองค์ จนทำให้พระองค์นั้นก็ทรงนะปลงอายุสังขารนะทรงอายุสังขาร เพราะว่า เมื่อพระอานนท์หลีกไปแล้วก็เป็นโอกาสของ ท้าวสติมารพญามารมีโอกาสได้เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าพร้อมทั้งกราบทูลให้พระองค์ปรินิพพาน พระองค์ก็พิจารณาว่าพุทธบริษัทสี่ของพระองค์ก็ เจริญมั่นคงดีแล้วพระสัทธรรมก็แผ่ไปสู่เวไนยสัตว์แล้ว จึงรับคำอาราธนาของพระยา วัสติมารโดยตรัสว่าดูก่อนมารผู้ชั่วช้า ผู้ชั่วช้า อย่าพยายามมากเลยตถาคตจะปรินิพพานในไม่ช้านี้นับแต่นี้ไปเป็นเวลา3 เดือนตถาคตจะปรินิพพาน เมื่อพระพุทธองค์ทรง ปลงอายุสังขารรับคำอาราธนาของพญามารแล้วก็ทำให้ เกิดแผ่นดินไหว8 อย่างเหตุ เมื่อวันเพ็ญเมื่อวันเพ็ญ ขณะที่พระองค์ทรงปลงอายุสังขารนั้นก็ตรงกับวันเพ็ญเดือน3คือ เดือน6พระองค์ก็จะปรินิพพานนับแต่นี้จากเดือน3ถึง6ก็3 เดือนเนาะ เมื่อพระองค์ทรงปลงอายุสังขารแล้วทันใดนั้นก็เกิดเหตุอัศจรรย์ ทำให้แผ่นดินไหวกึกก้องกัปนาถดังทั่วปัตตภีทั่วปัตตภี นั่นเหตุที่ทำให้แผ่นดินไหวเหตุที่ทำให้แผ่นดินไหว ก็มี8 ประการคือลมกำเริบ2มีผู้มีฤทธิ์บันดาล3พระโพธิสัตว์จุติจากโลกสวรรค์สู่ สวรรค์ดุสิตสู่ลงพระคัน4พระโพธิสัตว์ประสูติ5พระตถาคตตรัสรู้6พระตถาคตแสดงธรรมจักรกับปวัตตนสูตรพระธรรมเทศนาการแรก8 7ตถาคตปลงอายุสังขาร8พระตถาคตเสด็จดับขันธปรินิพพานดับขันธปรินิพพาน พระอานนท์มาคิดได้ว่าเหตุการณ์ทุกอย่างเกิดขึ้นแล้วเมื่อ อันนี้ก็การปลงอายุสังขารของพระองค์นะก็ชะรอย จึงนึกขึ้นได้ทีหลังจะทูลให้พระองค์อยู่ต่อแล้วว่าพระองค์ทรงปฏิเสธเพราะว่าได้รับคำพยามารแล้วพยามารแล้ว แต่ก็นอกจากนั้นก็แสดงที่พระองค์แสดงอันนี้เป็นโอกาสให้พระอานนท์เพื่อกราบทูลให้พระองค์อยู่ต่อถึง16 ครั้งแต่ก็ไม่มีโอกาสพระอานนท์ไม่มีสติปัญญาขนาดนั้น หลังจากนั้นก็เสด็จไปที่ป่ามหาวันนะป่ามหาวันนะป่ามหาวัน แล้วก็ทรงประทานโอวาทครั้งสุดท้ายว่า ภิกษุทั้งหลายบัดนี้เราขอเตือนท่านทั้งหลายว่า สังขารทั้งปวงมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาท่านทั้งหลาย ยังกิจทั้งปวงให้สำเร็จ ด้วยความไม่ประมาทพร้อมทั้ง พร้อมตรัสยังอำลาภิกษุสงฆ์ต่อไปนับแต่นี้ไปเป็นเวลา3 เดือนเราจะปรินิพพานปรินิพพาน อันนี้ก็เหตุการณ์ หลายอย่างก่อนที่ปรินิพพานแล้วก็ เสด็จโภคนครแล้วก็ รับฉันบิณฑบาตครั้งสุดท้ายของนายจุนทสาริกนะ สุขด้วยสุกรมันทวะและทำให้ลมกำเริบเสียดแทงในท้องนะเสียดแทงในท้อง